เจ้าแม่ตะเคียนงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 4 เด่นรอง 7 เลขชุด 3 ตัว 845 648 270 437 097 เลขชุด 2 ตัว 4224 4554 4884 7007 7337 7997 ในงวดวันที่ 17 มกราคม เลขชุด 2 ตัว 23 เข้า 2 ตัวล่าง นิตยสารเก่งจริงงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 4 6 เลขชุด 2 ตัว 42 46 47 62 66 67 เลขชุด 3 ตัว 416 466 ในงวดวันที่ 17 มกราคม เลขเด่น 3 เข้าหลักหน่วยล่าง ลอตเตอรี่ชี้โชคงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 5 2 9 เลขชุด 2 ตัว 50 51 53 58 20 21 23 28 90 91 93 98 ในงวดวันที่ 17 มกราคม เลขเด่น 9 เข้าหลักหน่วยบน